โรงเรียนวัดไชยมงคลวิทยา ตั้งอยู่วัดชัยมงคล เลขที่ 56 หมู่ที่ 1 ตำบลแก้งกอก อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เดิมวัดชัยมงคล มีเฉพาะการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม แผนกนักธรรมเท่านั้น ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2537 พระครูมงคลชยานุรักษ์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาส และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอศรีเมืองใหม่ ได้ประชุมพระสังฆาธิการในเขตอำเภอศรีเมืองใหม่ ซึ่งเห็นพ้องต้องกันว่า ควรเปิดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญด้วย เพื่อพระภิกษุสามเณรที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา จะได้ศึกษาเล่าเรียน ท่านจึงได้ขอตั้ง และได้รับอนุญาตให้เปิดจัดตั้งการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายพร้อมกัน ในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2537 ในปัจจุบัน โรงเรียนวัดไชยมงคลวิทยา มีการจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม ทั้ง 3 แผนกคือ แผนกธรรม แผนกบาลี และแผนกสามัญศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ทางโรงเรียนได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านการสาธารณูปโภคที่เหมาะสมแก่สมณสารูป พัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนองนโยบายทางราชการ โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในบริเวณวัด และโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนวัดไชยมงคลวิทยา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีผู้บริหาร 2 รูป มีครูพระสงฆ์ 5 รูป และครูฆราวาส 7 คน ในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 111 รูป โรงเรียนวัดไชยมงคลวิทยา มอบโอกาสทางการศึกษา ให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม เรียนรู้หลักธรรม และนำไปใช้เพื่อพัฒนาตน สู่ความเป็นคนดีของสังคม มีสัมมาคารวะ นุ่งห่มผ้าเป็นปริมณฑล เป้าหมายของสถานศึกษา คือส่งเสริมระบบการจัดการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาองค์ความรู้บุคลากร ด้านสื่อนวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาระบบการจัดการศึกษา เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ส่งผลกระทบต่อผู้เรียน พัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพตามหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีทักษะที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนวัดไชยมงคลวิทยา มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนที่หลากหลาย เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนที่จะศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในด้านที่สนใจ ห้องสมุด ขนาด 54 ตารางเมตร มีจำนวนหนังสือในห้องสมุด 2,000 เล่ม ห้องเรียนอัจฉริยะ Smart Classroom ห้อง ICT ห้องเรียนชุมชนเพื่อพ่อหลวงวัดไชยมงคล สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มอบทุนเฉลิมราชกุมารี แก่นักเรียนจากโรงเรียนพระปริยัติธรรม เป็นทุนการศึกษาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ต่อเนื่องจนจบการศึกษาปริญญาตรี นอกจากนี้ยังมีองค์กรและหน่วยงานที่มีความประสงค์ร่วมสนับสนุนการศึกษา โดยการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนของโรงเรียนวัดไชยมงคลวิทยาเป็นประจำทุกภาคเรียน แนวทางการศึกษาต่อหลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนวัดไชยมงคลวิทยา สามารถเลือกแนวทางการศึกษาต่อได้มากกว่า 9 เส้นทาง การศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยปิด ผู้ที่จะเข้าศึกษาจะต้องใช้วิธีการสอบคัดเลือก การศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเปิด ผู้ที่ประสงค์จะเข้าศึกษาต่อในสถานศึกษาประเภทนี้ ไม่ต้องสอบเข้า มี2แห่งได้แก่ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช การศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเอกชน เนื่องจากมหาวิทยาลัยดังกล่าวไม่ใช่หน่วยงานราชการ เกณฑ์การคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ จึงขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้บริหารมหาวิทยาลัยนั้นๆ การศึกษาต่อในด้านพยาบาลและการสาธารณสุข การศึกษาต่อในด้านทหารตำรวจ ได้แก่โรงเรียนเตรียมทหาร โรงเรียนจ่าอากาศ โรงเรียนจ่าทหารเรือ และโรงเรียนพลตำรวจ การศึกษาต่อในสถาบันการพละศึกษา ซึ่งมีทั้งหมด 17 แห่งทั่วประเทศ การศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 36 แห่งทั่วประเทศ การศึกษาต่อในด้านอาชีวศึกษา สถานศึกษาด้านอื่นๆ ได้แก่ สถาบันการบินพลเรือน ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี วิทยาลัยการชลประทาน โรงเรียนนาวิกวานิช เป็นต้น โรงเรียนวัดไชยมงคลวิทยา ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า ผู้เรียนทุกรูปสามารถเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มตามศักยภาพ